ถ่ายอยู่คนอีกมาสดๆด้วย โอ้ย ออกไปสิ
คือเปลี่ยน มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หักเนาะ เราบ่ใกล้เนาะจอดรถ
เกือบบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ไกลลี่รอพี่น้อง
เครื่องแห้งนะ สักก็ยังตอนขึ้นพูดตอนนั้นขึ้นค่อยสุดท้ายเนาะ จึก จึกอยู่โอ้ย
ตอนนี้ก็แม่นเฮาก็สิมาฮอดเซเลยพี่น้องเอ้ย จุดนี้ก็คือ เฮาก็สิมักไปตึกเบ็ดพี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆพี่น้องจุดนี้พี่น้อง สายเซละนองพี่น้องเอ้ย โอ้ยธรรมชาติล้วนๆเลยพี่น้อง สมเนื้อ
เออผสมเหยื่อ มีหยังมีบักกล้วยเออใส่บักกล้วยนำเนาะ
แม่ อืมให้มันหอมๆนิดนึง
เออ อาศัยเพิงเพิ่นได้บ่นี้พี่น้องเอ้ย อามานะเพิ่นติดตามเพิ่นได้มื้อนี้ได้พูดเบ็ดเพิ่น ไม้นี่ไม้แคมเซแต่ว่าเซกว้างเติบจักเซหยังวะ
เซละนอง
เซละน้องนี่เนาะแต่มันอยู่ทางทางหลุมหรือทางเทิง
ทางลุง
ทางหลุมเนาะนี่เนาะ ใช้เพียกบ่
ไปเพียกเอา อะไรนี่ตั้ง
โอ้คักก็ดีเว้ย
ตัวไหนตัวไหน อ่ะ การ
ย่า
แต่มันก็เลยไม่เนี่ย
คักก็ดีพี่น้องเอ้ย ที่ไปใช้แกงผู้ อืมเพิ่นไปใช้เพียก
ตัวเบ๊ะ พอเนี่ยมันเจอมันเบิกกี่พอกี่ เบิ่งจวร์นี่ ตึงบางกลุ่มจุดเพียกอันก็พูดอ่อนเบิก
แต่พวกว่าตัวน้อยตัวใหญ่ <laughs> กอทองโอ้ นี่อะไรคือกอทองเว้ย อ้าวน้อยก็เก็บตามน้อยใหญ่ก็เก็บตามใหญ่
ใส่แยงตัวตัวน้อย
นี่
แยงตัวนั้น
แท้พี่น้องของแท้ เห็นได้เห็นได้ บ่อยซอยแล้ววะ
เออ
อ๋อพี่เด้อเวียนครับพี่เด้อ อ๋อโทษพี่น้องยันแต่มันขาดเท่านั้น
ตั้งกล้องเลยตั้งกล้องเลย
จะสุขาดเด้อ ปอ ขั้นจุดกองผู้ ค่อยๆเด้อดินให้มันเมื่อยก่อนเด้อ ดินให้มันดินเมื่อยก่อน ขอยันแต่ขาดนั่นปล่อยไปได้บ่
โอ้ โอ้ ปล่อยเลย
ให้มันดินเปื่อยก่อน ให้มันดินโลดให้มันดินโลด
เอาลงตามเอาลงตามคันคันน้อยๆ
ตัวนี้นี่
เอ้ยนี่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 ปะอยู่นี่นี่ปะอยู่ นี่ปะเลยเออ
ให้มันดินให้มันดินให้มันดิน
จะปะตามตามจับปะ
อุ้ย
จะปะตามตามนี่นี่ ปะจุดลุม จับจับจับโอ้
ปลา เอามาไปใส่ยังก่อน
สีมือในพรานคนใหม่มันไม่ธรรมดาอยู่เลยพี่น้อง
ใส่ยังก่อนใส่ยังก่อนบ่ได้เบิดได้หยังนี่
เอาเอาก่อนปลดปลดปลดอยู่ทุนก่อน
บ่ใส่เอาล่ะ บ่ได้ใส่ในแยงก่อนได้อย่ากดเด้ อย่าไปเฮ็ดเด้จับนี่
จากโล
โอ้หนักเลย
โอ้ย โอ้โห
โศกจนได้พี่น้องเอ้ย มันดึงหลายเถื่อ
ตั้งมันกินปลอมซื่อๆดิเลยเหยื่อหมดดินี่เลยเบิ่งนี่
อืม โอ้ยล้มอยู่นี่หรอ ปวดช่วยมันปวดบ่ได้เลยนี่จ้ะ ล้มอยู่ล้มอยู่นี่ อย่าอวย หักแน่เลย เอาลงบดเสือนะรวดยังคอยถอดน้ำหลัง
นั่นบ่
อืม อย่าเห็ดนะเอากันดีกว่าแกะ
เสียดายเนาะ
อืมอย่าไปเห็ดน้อยๆบ่ได้เด้กระปุกกระตานี่แกะบาดนี่ซ้ำสิแกะนี่ ยังบ่ได้รู้ตี เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ค่อยๆบ่เกาะเชื่อเลย
เอาซื้อไปซื้อไป แป๊บนึง แต่มันเนียนนี่แหละเฮ้ยจำมัน อันนี้ก็เสือตรงในตั้งมุมก่อน
กดไอ้พอแล้วมันกินแบบนี้ เอาฉีดมาครับ
โอ้ย
ออกจริงๆโยโยอีกเทื่อนึงมาให้มันแห้งและมีตีน ถึกมือเบ็ด วัดข้างนอก เดียวลืมถือ
โอ้ยมันกอแก้มยอนมันยอนยอนมันเลยเฮ้ย โอเคแล้วมีแต่ยานแต่เสือกขาดเท่านั้น
บวกครับสอง มันมีแห้งไหมเนี่ย
คือเรื่องนะ
มันมีกัน
อืม เฮ้ยเฮ้ยมันจะตรวจออกทางนี้ ได้ไปจักสามสี่โลเนาะ
น่าจะ
ประมาณสามโลพี่น้องเลย
สามโล
บ่มีครีมบ่เหนียวได้มันกอข้างอันนี้มันได้ อือก็หมองนี่นี่แต่กอแก้มกอหยังนี่บ่อันนี้แต่กอบ่นั่นคือปลาเครื่องคือกันกับแก้มเหี่ยวแก้มย้อนเนี่ยแล้วโลด
โอ้มันเกาะนี่นี่นี่เนาะ
อืม
มันบ่ทูดได้ต่อปากมันเด้
อืม
โอ้ปากอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่มีครีมบ่
มีอยู่เดี๋ยวเอากินก่อน
เอาครีมมาดึงหน่อยนะโอ้ยโศกเลยพี่น้องเอ้ยสองเถื่อสามเถื่อประมาณสี่โลเอาเสือหักบาจะได้เอาเสือห่อบ่มีกระตอง
ปากเลยปากสกัดเอาผ้านี่เป็นยัง
ปาดนะ
เฮ้ย
มาจนได้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยแบบนี้สีมือจริงๆ
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปคนสิทธิ์คนนั้นอ้าเท่าพี่น้องพูดเอ
สาม้โลไปได้
ย ใส่สามโลปลายสี่โล
พักได้กิน
อ้าวมันมันมัน
กินอันนั้นได้
ปลาสกลางโอ้เด้โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่เลย
บ่
นี่มันตอดซื่อๆเนาะ
เอามา
อ๋อทุกไม่ยังมากินเนื้อปลาหนังบ่
โอ้ยเนี่ยเนี่ยหอมเลย
เออจะใส่ พี่ลึกพี่เนาะผู้อ่ะเรียบร้อย
จับเป็นบ่ระวังเลยถึกเบ็ดเลย
ผู้
นี่บ่
ปลาสกลางบ่เออสองหลังน่ะใส่เบ็ดปรากฏเหยื่อปรากฏนี่เลยเออซ้ำนี่แหล้วเสียเอาใหญ่ซ้ำเลยผู้ดีปิ้งผู้ดีลาบซ้ำนี่พากันไปกินข้าวพวกนึงนี่ป้าถือคนวะโอ้แม่นี่เด้เอ้า
ไปไหมไปชนะแห้งอยู่เลย
อู้
อู้อู้
มันกอยังโอ้ยมันอันนี้ได้อะไรอยู่กอข้างนะ
โอ้ย
อ้าว
ผมสำเนียงม่วนน่ะ
ในเรื่องในเรื่องพี่น้องเอ้ย ของแท้ได้เพิ่นว่า
ปลาน้อยนั้น
ประมาณฟ้ามือเพิ่นมาจักนี่
เออประมาณนั้นแหละ โย่ แห้งอยู่เลย
โอ้
นัดบ่นัดเนาะโอ้
อืม
น้อยเดียวน้อยเดียว
เดี๋ยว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 หยุดแล้ว คือขุมมันเพราะมันเป็นวังน้ำอยู่พุ่นแกงหอด โอ้ เออในเรื่องอยู่ซ้ำนี่ เอา
บ่ได้มีป่าอย่างนี้เอาบ่หมดเลย ดีป่ะ
เลิกสิย่อพี่น้องเบิ่ง โอ้ โอ้ เอา เนี่ยอะไรแวะมาผีบ่
อ่ะ นี่ก็ม่วน
รุ่นใหญ่อยู่นะเว้ย เด้ใส่เออสิรุดได้ไหน ใหญ่มันดีนะถึงดินเนี่ยไปรถได้เนี่ย โอ้ใส่นี่ก็เรื่องอยู่ได้นี่เลย นี่ ก็ดีเลยที่
ดีแล้ว
อ้าว มัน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 
โอ้ย
เฮิงเฮิงเธอหนึ่งก้อนแหละ
ออกแล้ว ครับ โอ้กับปลาเนี่ยนะโอ้ ก็สิมาพาทางเหนือรถ
ป้าถือพวกของ
ของเฮ็ดนี่นะ มันอี
นั่งอยู่
นะ
เออ นะ สวยกับหินนี่เนาะ
นี่นเด้เทียมก็ถือมา
ใช่
โอ้ยปะเลย
ป้าถือเจ้ารุดเหรอปะจ๊ะ เออยังอยู่
มาพี่น้องมา กินข้าวปลานำกันพี่น้องเลย กินสอยปลาพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับทีมงานเฮาสองคนพี่น้องบ่าวไก่คนทำมากินพี่น้องเลย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำด้วยกันนะ
มามาพี่น้องมา
ให้กับ มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้คักเนาะ ขนาดที่ว่ามันหนึ่ง มันเป็นลำหนัก อืมแต่บ่เผ็ดบ่พอก็ บ่เผ็ดหรอก เออ เออ ต้องตัดเลย
เมื่อนั้นน่ะ จานจานเบาลาวเด้แล้ว จานเบาลาว เราโทรหาเธอนะไปที่อยู่ ไปหา จะเจ้าใส่
ให้เก็บผักแก่ฟาดจังบ่
เมื่อไหร่ อะไร
อืม วันนั้นให้ยังกินมื้อนั้นน่ะ
ฮะ
สุดจะมานะให้ยังกิน
เมื่อ
ประจำ
สามเทื่อกิด
เออ
จึงมือ
อืม
ปิ้งเนอะ มาสามปี ติ้งตลอดอุดม อะไร
จับจับจับ หาสันมาแห้งมึงเบิ่งแล้วกับผู้เบิ่งมึงเป็นยังไง อ๋อ คุณนั่งกำลัง ก็แจ้งแล้ว เราเขาบ่ได้เป็นบ่ได้แสงขึ้นบ่
แจ้งกองหน้าสำคัญ
อืม
กองหลังไม่เจอ
โอ้วาซาบิขึ้นดังพี่น้องเอ้ย ยำได้จากนอกกระดูกเนาะแต่ตัวน้อยๆง่ายอยู่กว่าอะไรอยู่ อะไรคือกันอันนี้ บ่เอา
เป็นอะไรส้มๆบ่
หึ
เป็นอะไร
ลองมึง กับปลาดิบเป็นยังดิบนี่เข้ากัน จำได้เลย
เฮ้ย
น้ำตาแตกแล้ว บ่เคยกินบ่
หืม เข้าหูดัง
กินหนวดหัวเลย แบบนี้แหละเคยกินแล้วบิด ก็กินไปแล้วมัน
อุ้ย
มันเข้ากันกับของดิบของหยัง อืม ได้กับกลุ่มกับมือเขาเลยนะ
อืม
ได้มาสามนาที
เอาเอา
กดอันนี้เนาะ
กด
ผักได้เยอะแกงสุด
ซีโต้ ตัวนี้ซีโต้
อืม โอ้ยผมมาได้หนิ
อืม
ของแท้อยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้
นี่ กินดึกเอาใช่ใช่
ถ่ายอยู่กันอีกกำลังจะสด โอ้โห ได้สี่โลนะ
ยังไม่ได้ดู
โอ้ยสี่โลนี่
ดูดีนะมึง
โอ้มัดกัน
ถือว่ามานได้หมดเลยนะมาก็เป็นชุดเนาะทางน้ำนี่ไว้ใจเพิ่น
ว่าลอยละลอยเลยพี่น้อง แต่บ่สู้ละสู้โลด
ตอนว่าตีแต่น้ำมันจะคุณครับบ่คุณเหนียวแห้งคักกว่านี้ ถือว่าได้พอได้กินอยู่
สี่โล โอ้ สี่โลป้ายเลย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ จบไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้องฮอดเวลาห้าโมงแลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราก็มาหากินกับทีมงานเฮาบ่าวไก่ก็มานอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มานตัวหนึงปลาเพียพี่น้องเกือบเป็นสี่โลกว่าๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้ามาเจอกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง